แบบเสียหายกันไม่อีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นทีมของทีมกากกับไม่กากนะฮะนี่คือทีมโหดเออเราก็อันนี้คือแบบโหดสุดละโหดสุดสำหรับผมนะเออเราก็จะมาดูกันนะฮะว่าทีมไหนจะชนะบ้างคือแบบกากกับไม่กากเออแบบ challenge แบบมอนใหม่เลยเอ้ยนี่เหรอเฮ้ยเฮ้ยพาคิดอันนี้คือแบบทีมโหดๆนะเออทีมโหดน่าจะชนะแหละเออเป็นผมก็จะเล็งมันจุดโทษนะเพราะว่าจุดโทษมันจะยากมากนะเออมือประตูโอนาน่าเออกองหน้าแบบโคซินยองวัดโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ผมว่าน่าจะชนะแหละเออมาลิงแบบเจอเจอทีอย่างไรแล้วก็อันนี้ผมก็มาเล่นเอาจริงนะจะเล่นเป็นแบบจุดโทษนะฮะเออเล่นแบบยิงจุดโทษเดี๋ยวเราก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะอุ้ยเชี่ยเฮ้ยโอน่าชิวเลยกูเบื่อแล้วเออโอน่าว่าว่าเซฟดูแล้วเออดูเกินติดดูดูดูโอนาน่าจะเซฟไปดูเฮ้ยโอโอ้ยจะคำฟาดเหรอเนาะไม่ได้หรอกกองหลังที่มันโหดอ่ะมึงยิงไปทำไมติดนี่ลอยเลยกลางๆดิเดี๋ยวให้เซฟเฮ้ยนี่มองผมไม่ครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตอาดัมกูหมูเข้าครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตที่มองเข้าโหดเกินโอ้โอ้ my god โอ้โอ้บิดเลยโอ้ยเหี้ยโอ้ใบเหลืองเลยโอ้ใบเหลืองเลยง่ายๆเลยอะครับแค่ผมแค่สะดิดเท้าเฉยๆอะสะบัด จริง ซาลีกัน ซี ไอ้เหี้ยต้องร้องเพลงไปด้วยนะ ติดลิขสิทธิ์เนี่ย เออโอนาน่าผมอู้สไลด์แม่ ติดโคตรด้วย โคตรแรงอ่ะโอ้โหโคตรแรงโคตรแรง โคตรแรง อุ้ยเหี้ยโคตรได้ เนี่ย โอ้ โอ้โหโคตรหมดเสีย นี่แหละยิงเล่นเล่น ยิงเล่นเล่น ยิงเล่นเล่น โอ้โหอุ้ยเหี้ยอันหน้าเลยเขาไม่เจ็บเหรอวะ ฮะ เขาไม่เจ็บเหรอวะให้ยืนแบบให้ยิงเลยอะ โอ้ โอ้กองหน้าเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย แบบโคตรโหดเลยกองหน้า ฮะ คนละไก่ เอออยากเลี้ยงกันเลย บ่ เหี้ยโคตรเบี้ยว โคตรเบี้ยวเออลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่ง เออ อืมบอก เนี่ยเป็นโตเลย ว้าวโอ้โหตัวตึงมานี่ไอ้เนี่ย ต้องใช้สติใน สเต็ปเราเดียวนะเดียว อืม โอ้ยคือได้คือ ไปโอ้โห โอ้ โคตรเมามัน เราก็ไปยิงดีกว่า เอาให้มันแบบ ที่จากที่เตือนเลยนะ ปึ๊บ อ้าวโหกองหลังแบบ ยิงทะลุลวงใส่ ของฟาด ว้าว ไอ้เหี้ยแม่งกาตายรุ่นนี้ ขนาดแค่แทงนะเนี่ย ถ้าเตะจริงเลยไง แมว แมวโอ้โห ไอ้ดำทำไมมึงไม่ใช้ตีน ตีนมีไว้อะไรวะตีน ตีนไม่ใช้ ว้าย ว้ายอ้นน่ะ โอ้ เอา ยิงแม่นแม่นเลยไปยิงโดนได้ไงอะไรวะ อะไรก็มึง เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้วตี โอ้ยส่งก็สวยอ่ะโอ้โห ประเด็นเราโหม่งเนี่ย ไม่ใช่ทีมเขานะทีมเขาเป็นละเหลือที่นะเหลือที่ โหยิงโคตรเบี้ยวอ่ะโอนาน่า เลิกยิงเลยโอนาน่าขวัญนายหมดแล้วการเซฟ อุ้ยเซฟอ่ะ เฮียเอาเรื่องว่ะ โอนาน่ามึงเอาเรื่อง โอ้โหโอ้โหเซฟด้วย เซฟไง เฮ้ยทำไมไม่เข้า ไม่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 เราต้องทำมันเข้า โอ้โห เดี๋ยวต้องให้โอนหน้ายิงเข้านะ ขาวเนี่ยเพิ่งมาขาว โอ้ โหจะยิงเข้าได้สิ ว้าว ก็ดีใจอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโคตรดีใจยิงหมดส่วนตัวเหลงตี ยิงหมดส่วนตัวเหลง โอเค เฮ้ยโคซินยอง เฮ้ยกูยังไม่ได้ยิงเลย โอเค ต้องอยู่ในหวังโอนาน่าแล้ว โอ้ยิงออกตลอดมึงเนี่ย เกือบแพงเกือบแพงชิบหาย แม่งกาตายไม่เคยยอมใคร ลูกธรรมสูตรธรรมศาสตร์จะได้ดูไปเยชมบ้าก็โอนันนะเซฟอีกแล้ว เจ เอ เอฟ เค ซี วาชาซีวาซาบิ วันเดย์อีสาน เมวันเบชา โบ วะ เราก็ยิงแบบร้องเพลงมาด้วยนะ ยมมาทูตโอ้โห คนนี้เขาเก่งนะเกือบทั้งแข็งทั้งแรง โอ้ย คนหน้ามันชิวไหว คนหน้ามันไหวชิวคนหน้ามันไหวชิวนี่ โคตรไวคนหน้าผม โคตรโคตรโคตรกากโคตรมิเธอ ทีมแรกก็ชนะไปนะ เดี๋ยวเราไปดูทีมต่อไปกันเลย ไปดูทีมต่อไปกันเลยนะฮะวันนี้ผมขอแค่สิบ ผมขอแค่ห้าไลค์ก็พอนะฮะไม่ขอเยอะอะไร ขอผู้ติดตามสักหกคนก็พอแล้ว ขอให้คุณไป คุณได้ถึงสิบคนแล้ว ติดตามได้ถึงสิบคนแล้วนะรีบกดด้วยหน่อยเหลือแค่อีกห้าคนเอง กดให้หน่อยนะ โอเคนะตอนนี้เราก็เข้า บลา บามากๆเลย <laughs> คลิปเราก็เป็นคลิปแบบ บะเลบะบังนี่แบบ นานเลย จริงยัง โอ้ยมึงมาช่างมีกินใกล้ได้เหรอ โอ้ยตัวเล็ก ยัง ทายอยู่ไหม โอเคตอนนี้เดี๋ยว เจ็ดสิบเจ็ดสิบกับแปดเอ็ดนะเออ เฮ้ยของเราแปดเอ็ดเฮ้ยของเราแปดเอ็ด ไม่ทีมเราหัวแก่ แล้วน้องฟองไม่คือดี เฮ้ยตามมาแล้ว เฮ้ยประตู โอ้โห สกัดแบบโคตรโหด เดี๋ยวเราตัดไปตอนแบบเรายิงจุดโทษกันเลยดีกว่า